ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ วันนี้เรียนวิชาการงานอาชีพนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งบทที่หนึ่งนี้เราจะมาศึกษาเรื่องงานบ้านนะคะ วัตถุประสงค์ที่ได้เรียนวิชานี้เพื่อการจัดตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้าน โดยยึดหลักการตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้านเน้นการใช้ประโยชน์ ใช้สอย ความประหยัด ความปลอดภัย และความสวยงามนะคะ การใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกภายในบ้าน โดยยึดหลักอุปกรณ์ทำความสะอาด อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการประกอบอาหาร วัตถุประสงค์ที่เราจะมาเรียนในบทนี้นะคะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการใช้อุปกรณ์อำนวยความสะอาด อำนวยความสะดวกนะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานบ้าน เป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องใช้ในการทำความสะอาดตัวบ้าน บริเวณบ้าน และทำงานบริการในบ้าน เช่น การซักผ้า การรีดผ้า ความสำคัญของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานบ้านนะคะ การทำงานบ้านต่างๆจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงาน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ ช่วยประหยัดแรงงาน ประหยัดเวลา ประหยัดพลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาดูถึงหลักการเลือกใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานบ้าน อย่างแรกเราต้องดูถึงความเหมาะสมกับลักษณะงาน อย่างที่สอง เน้นความปลอดภัยในการใช้งาน อย่างที่สาม เน้นการประหยัด สี่ การใช้งานและการดูแลรักษานะคะ เน้นความปลอดภัยโดยเน้นอุปกรณ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรม คือมีมก.การใช้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการทำงานบ้าน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดบ้านก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับปัดและกวาด เช่น ไม้กวาดชนิดต่างๆ ควรจะเลือกด้ามที่จับ จับได้ถนัดเหมาะกับมือ ด้ามตรงมีความแข็งแรง ปลายไม้กวาดผูกมัดแน่นไม่หลุดลุ่ยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดทำความสะอาดก็จะเป็นแปรงขัด แผ่นขัดต่างๆที่ เหมาะที่ ทำให้ประหยัดแรงงานประหยัดงานเวลาทำความสะอาดจะได้ไม่เหนื่อย เลือกที่เหมาะสมกับตัวเราให้ถนัดมือนะคะ อุปกรณ์สำหรับที่ใช้ในการเช็ดถูก็จะมี ผ้าถูพื้น ฟองน้ำ หรือว่าไม้ถูพื้นเป็นต้น อันนี้เลือกให้เหมาะสมกับงานที่ใช้ ถ้าเป็น น้ำที่ขังอยู่ตามบริเวณต่างๆ ควรจะเลือกไม้ถูพื้นที่ใช้สำหรับกวาดน้ำโดยเฉพาะ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะคะ มามาดูถึงอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะมี เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นนี้เป็นอุปกรณ์ ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมอเตอร์ควบคุมการทำงาน เครื่องซักผ้าก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าสำหรับทำความสะอาดเสื้อผ้าที่มีมอเตอร์ควบคุมการทำงาน เครื่องซักผ้าจะมีทั้งแบบถังคู่และถังเดี่ยว แล้วแต่บ้านที่จะมีใช้ ต่อไปพูดถึงอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง กับงานภายในบ้านก็จะมีหนึ่งก็จะมีเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า เตาไมโครเวฟ และเครื่องบดอาหารนะคะ มาพูดถึงเรื่องการจัดและตกแต่งห้องต่างๆ ความสำคัญที่ต้องมีการจัดและตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้าน การจัดและตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้าน ควรจัดอย่างถูกต้อง และเหมาะสม เพื่อจะทำให้บ้านสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม และสร้างบรรยากาศภายในบ้านให้ดูสดชื่น มีชีวิตชีวา และช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า หลักในการจัดตกแต่งห้องต่างๆภายในบ้าน อย่างแรกคือมีประโยชน์ เพื่อ ความสวยงาม ความปลอดภัย โดยเรายึดหลักกระบวนการหนึ่งเราต้องวิเคราะห์งาน การวางแผนในในการจัด ห้องต่างๆ หรือ การปฏิบัติงานต่างๆ การประเมินผล มาดูการจัดและตกแต่งห้อง ห้องน้ำ ห้องครัว ห้องรับแขก และห้องนอนนะคะ ขั้นแรกคือ การจัดตกแต่งห้องนอนก่อนนะคะ การจัดและตกแต่งห้องนอน เริ่มจากการจัดวางเครื่องเรือนหรือเครื่องนอน ควรเลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้และจัดวาง เช่น โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะหัวเตียง โคมไฟ ผ้าห่ม ผ้าปู เตียงนอน เป็นต้นนะคะ สี สีของผนังห้องนอน และวัสดุที่ใช้ในการจัดตกแต่ง ควรจะเลือกสีที่ให้ความรู้สึกเย็นสบาย อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดห้องนอน ควรให้ความรู้สึกโปร่งสบาย ไม่รกรุงรังนะคะ ต่อไปเป็นการจัดและตกแต่งห้องรับแขก ห้องรับแขก เราควรเน้นประโยชน์ เน้นใช้สอยและก็ความสวยงามเป็นสำคัญ เราควรจะมีโต๊ะเก้าอี้ หรือว่าชุดรับแขก ตู้วางของหรือตู้โชว์โคมไฟประดับให้สวยงาม สีของผนังห้องรับแขก ควรจะเป็นสีสันที่สดใส วัสดุที่นำมาใช้ในการจัดและตกแต่งควรเป็นวัสดุที่ทำมาจากผ้า เพื่อป้องกันการตกแตก จากการใช้งานได้นะคะ การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อภายในห้องน้ำ ควรวางสิ่งของเครื่องใช้และของตกแต่งให้เหมาะสมกับขนาดห้องน้ำ เราควรจะดูห้องน้ำว่ามีขนาดพอที่จะวางเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆไหม เช่น การวางอ่างล้างมือ ราวพาดผ้า ควรจะเลือกทิศทางให้เหมาะสมต่อการใช้งาน ไม่ไปขวางทางการการใช้งานของเรา สี สีของผนังห้องน้ำที่เลือกใช้ ควรเลือกใช้สีที่สบายตา สีที่ทำความสะอาดง่าย ไม่เลอะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดตกแต่งก็ควรจะมีสิ่งที่อำนวยความสะดวก เช่น ไม้แขวนเสื้อ โต๊ะวาง เครื่องอาบน้ำ เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องการจัดห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี้เป็น เป็นห้องสำคัญสำหรับบ้าน การจัดวางห้องครัวควรจะยึดหลักความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วก็ความสะดวก ความสะอาด ถูกสุขลักษณะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย เช่น เตาหุงต้ม หรือว่าโต๊ะเตรียมอาหาร หรืออ่างล้างจาน ควรจะอยู่ในทิศทางที่สามารถทำความสะอาดได้เข้าถึงง่าย ไม่แคบจนเกินไป ควรจะมีตู้ติดฝาผนังสำหรับวางถ้วยชาม สำหรับคว่ำชามแก้วน้ำ สี สีของห้องครัวควรจะเป็นสีที่สว่าง สดใสและเย็นตานะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่งก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอาหารหรือไม่ก็ตะกร้าวางผลไม้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นวิชาเรียนในเกี่ยวกับงานบ้านของชั้นม หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนลองศึกษาดูเกี่ยวกับงานบ้านของเรา เกี่ยวกับการจัดตกแต่งบ้าน กับการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ให้ถูกกับห้อง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในบ้าน เพื่อช่วยประหยัดเวลา และประหยัดพลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นในบ้านนะคะ วันนี้ในบทที่หนึ่งก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ